ยัง สวัสดี
เฮ้ย
วันนี้อยู่กับช่อง Changgrean channel กันอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้เล่น Minecraft มาเกือบเดือนหลายเดือนแล้วสิ ไม่รู้เท่าไหร่ละ
น่าจะลบน่าจะมี
วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft แบบ Survival นะครับ เมื่อก่อนเราเล่นแต่ Creative ตั้งนั้นเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนั้นผมก็เล่นกับคุณนี่นายน้ำตอนนั้นนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูได้เลยนะครับ
ใช่น้องมินนี่ค่ะ
โอเค ก่อนอื่นต้องตัดไม้ก่อนเลย
มามามาคิกเกอร์มินนี่ได้แกะมาด้วยอ่ะมินนี่ได้ขนแกะ
โอ้ยมินี่เก็บไว้เลย
คิก
แต่เราต้องตัดไม้ก่อนเพราะว่าไม้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในเกมนี้
คิกเกอร์เราเราเราจะสร้างเตียงดีกว่าไหมคิกส่วนมินนี่คิกเกอร์นอนเตียงสีขาวส่วนมินนี่นอนเตียงสี
เดี๋ยวไปหาดอกไม้มาย้อมสี
ส่วน ส่วนคิกเกอร์นอนเตียงสีขาวส่วนมินนี่นอนเตียงสีสีสีน้ำตาล
ไม่เดี๋ยวดิกเกอร์ไปหาดอกไม้มาย้อมสีให้เอาไหมล่ะ
โอเค
เออตอนอื่นก็ตัดไม้ก่อนเลยนะครับ
เราอยู่ในต้นไม้อย่างนี้นะคิกเกอร์เราไม่นี่เฮ้ยบัวคิกเกอร์อยากกินคิกเกอร์อยากกิน
เฮ้ยกินเลย เฮ้ยมินี่ฆ่าวัวเลยฆ่าวัวเลย
โอเคโอเคเหรอ
เดี๋ยวแต่ไม่ได้เพิ่งฆ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็คาบดาบให้ก่อน
ไปไหนวะเอ้าไปไหน
มีการพูดว่าเลยเลย
อ๋ออ๋อ
จึ๊บจึ๊บอืมฮึฮึ
คิกเกอร์มินี่เฮ้ยคิกเกอร์อยากกินไก่ไหม
ไม่ฉันต้องการฉันไม่ฉันก็ต้องทำอะไรนะ
เฮ้ยไก่มานี่
ทำดาบให้มินี่อยู่เนี่ย
คิกเกอร์ คิกเกอร์คิกเกอร์อยากกินเนื้อแกะไหม
เดี๋ยวเอาดาบให้มินี่ก่อนมินี่อยู่ไหน
มันอยู่ตรงตรงเนี้ยตรงที่มันโอ้ยมีแกะสีมันมีแกะด้วยอ่ะคิกเกอร์เอา
อุ้ย เราสามารถทำเตียงนอนสี ดิกเกอร์มินี่ถ้ามินี่เจอดอกไม้มินี่เอามาให้ดิกเกอร์หน่อยนะ
มินนี่คิกเกอร์มินนี่มินนี่มินนี่ได้เจอดอกไม้สีแดงด้วยอ่ะ
เดี๋ยวมินี่เก็บไว้เลยเดี๋ยวเอ้ยมินี่เอามาให้ดิกเกอร์ก่อนเดี๋ยวดิกเกอร์ไปหามินี่แป๊บหนึ่ง
มินนี่เห็นมันมีสองอันไม่เอา
โอ้มินี่ไม่รอกันเลยเหรอ
ไม่ล้อจ้ะ
จะไปไหนเนี่ย
มันมีสามอันน่ะคิกเกอร์
ลืมแล้ววิ่งยังไงน่ะเออ
เนี่ย
เออดิ้งวิ่งตรงนี้
เนี่ยมาแล้วคิกเกอร์มินนี่ได้มาแล้วสองอันแล้วคิกไหนอ่ะ
เฮ้ยดอกทานตะวันเอาไปย้อมสีก็ได้
คิกเกอร์เอาแล้วคิกเกอร์เจอดอกสีชมพูไหมอ่ะ
ไม่เจอดอกสีชมพูหายากมากเลยนะ ไม่เป็นไรสีอะไรมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เอา มา
คิกเกอร์ อะ
แป๊บแป๊บหนึ่งนะนี่ก็ขอวางโต๊ะคาแป๊บ
คิกเกอร์วันนี้ขอไปฆ่าหมูก่อนนะอยากกินหมู
โอ้ยแกะกับหมูมันก็เหมือนกันหรือเปล่า ไม่มินี่ต้องใช้ดาบด้วยก็มีดาบเอาไม้ดาบอะ
คิกเกอร์มินนี่เจอดอกสีส้มด้วยอ่ะคิกเกอร์ต้องเลิกได้แค่สีของเขา
หุย มินี่เอาเอาดาบก่อนไหม
เอาเอาเอาอยู่ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาไปฆ่าหมู
โอ้ยคิกเกอร์อยากกินหมูไหมอ่ะ
อยาก เราต้องตุนอาหารไว้ก่อน
อืม อุ้ยคิกเกอร์อ่ะคิกเกอร์เอาเอาเนื้อหมูไปไปหนึ่งชิ้นด้วยกันนะเพราะว่ามินี่มีหนึ่งชิ้น
แต่ตอนนี้เราต้อง แต่ตอนนี้เราต้องไปสร้าง pickaxe ก่อน เพราะว่าเรา
อยู่ไหนคิกเกอร์เนี่ย
ก็อยู่ข้างหลังเนี่ย
ไหนไหนมองไม่เห็นอ๋อนี่ไงอ่ะคิกเกอร์เนื้อหมู
อุ้ย จำไม่ได้แล้ววิ่งยังไงเนี่ย
อ่ะคิกเกอร์อยากกินเนื้อหมูไหม เนี่ยวะ เนี่ยเนื้อหมู ไอ้คิกเกอร์มันไม่ตกอยู่ในท่ออ่ะ
จึ๊บจำไม่ได้แล้ววิ่งยังไง
ไงเนื้อหมูคิกเกอร์กินเนื้อหมู
ยังไม่หิว
โอเคเราเป็นนี่เราเป็นนี่
มินี่เอาคนแกะมินี่เอาขนแกะมาให้ทิกเกอร์หน่อย
โอเค
ทิกเกอร์จะ craft เตียงให้
เอาเดี๋ยว
มา
ไม่เป็นไรมินี่ขาเอง
craft เป็นเหรอ
อืม
ไม่มินี่ทิกเกอร์จะเอาขนแกะไปทำสีให้ไง
เออคิกเกอร์คิกเกอร์มีขนแกะกี่อันอะ
ไม่มินี่เอาเดี๋ยวทิกเกอร์จะเอาคืน
มันมันต้องใช้สามอันอะ
ไม่ถ้าทิกเกอร์ใช้สีอะทิกเกอร์จะ แล้วมินี่มีกี่อัน
มินี่มีหนึ่งอันอะ
เอาเหรอเดี๋ยวเอาเอานี้ไปย้อมนะ
เอาเตียงมาคิกเกอร์มินี่คิดว่าเรามิมินี่สร้างบ้านตรงนี้ดีไหมเนี่ย
แต่ตอนนี้เราไม่ต้องสร้างเตียงเตียงตอนนี้ยังไม่สำคัญ
ก็ไปย้อมสีทำไมมินี่อยากได้ย้อมสีเป็น มินี่อยากได้สีแดง
อะไรสีแดงเหรอเอามาแต่มันเรายังไม่มีดอกไม้สีแดงเลย
เออใช่อ่ะ
ทุบก่อนมา
เฮ้ยคิกเกอร์มินี่มีดอกไม้สีแดง
เฮ้ยเอามาจะได้ย้อมเป็นสีแดง
ไหนวะ
แต่กดอื่นเลยนะฉันต้อง craft pickaxe ก่อน
คิกเกอร์มินี่
มินี่มินี่ไปตัดไม้ก่อนไป
คิกเกอร์มินี่ได้มาแล้วอ่ะเนี่ย
มินี่ไปตัดไม้ก่อนเดี๋ยวมันจะมืดแล้ว จื้อ เล่นกับมินี่ลำบากจริงๆ
คิกเกอร์มินี่คิดว่าเราสร้างห้องได้ดีดีกว่าไหม
จะใช่ไงกำลังจะสร้างอยู่เนี่ย
คิกเกอร์มินี่เราเรามาเสร็จปุ๊บเราเราจะสร้างขวางกันไหม
What do you say?
เนี่ยคิกเกอร์ตามมินี่มาแล้วมานี่มานี่คิกเกอร์มานี่
อะไร
เห็นต้นไม้
วิ่งยังไงเนี่ยจำวิธีวิ่งไม่ได้ละ โอ้วิ่งตรงนี้
คิกเกอร์มินี่คิดว่าเราสร้างบ้านได้ดินดีกว่า คิกเกอร์เราสร้างบ้านไปเดี๋ยวเดี๋ยวคิกเกอร์อยู่ไหน
ก็อยู่ข้างหลังนี่เนี่ย
อะไรเนี่ยแล้วจะตีทำไม
กลมๆมินี่มองไม่เห็นไง เอามืดละ
โอ้ โอ้ยวนอีกแล้ว
เติมพลัง
อะไรอ่ะ
โอเคมาสร้างต่อ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่อันนี้ตะเกียบอ่ะ
เออ
เนี่ยไว้คน
เออ
อ่ะเร็ว
โอ้โอ
โอ้โอ้เมื่อกี้มีคนมากวนนิดหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
บอกแล้วว่าอย่าบอกว่าบอกแล้วว่าถ้าเงียบเราเราก็รัก ก็เราสร้างบ้านได้ดีดีกว่า
แต่เรามืดตอนนี้เรามืด
ใช่สร้างบ้าน
เอาปรับติดโตโตโตดีนะผมปรับเป็นออเปอเรเตอร์เพราะว่าผมเตรียมการมาเมื่อสิ่งนี้เลย
ใช่ค่ะ
ขอโทษนะครับที่มันต้องมีโกงนิดหน่อยแต่ผมต้องจำเป็นไม่งั้นตอนนี้เรายังไม่มีเตียงถ้าเรามีเตียงเราก็จะเลิกปรับเป็นออเปอเรเตอร์ โอเคเราก็สร้างชั้นใต้ดินต่อ
อืมอืม อืมโอ้ยไม่เอาอิ่มแล้ว
อย่าพูดอย่างนั้นสิ เมื่อกี้น่าจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ
โอเคคิกเกอร์เราคิกเกอร์ ไม่คิดจะทำแบบนั้นบ้างเลยอ่ะ
จึ๊บ
เอิมคิกเกอร์บ้านเราอ่ะบ้านเราน่าจะโอเคมั้งไหมอ่ะ
เราขึ้นไปก่อนไปหาเชื้อเพลิงมาก่อนสิ
คิกเกอร์ฉันเป็นคนดัดดินนะเหรอเธอเป็นคนไปเอาโต๊ะคาบนะ
ไม่ฉันอ่ะ ฉันจะไปตัดต้นไม้
คิกเกอร์ฉัน
เฮ้ยเจอแกะด้วย
ก็ได้แหละเราจะไปเอาก็ได้
เดี๋ยวฆ่าแกะก่อน
เก็บ เก็บของก่อน
มีอาหารกักตุนเยอะเลย
คิกเกอร์ไปแล้วเราจะไปเอาโต๊ะคาบอ่ะ
ตอนนี้ฉันกำลังฆ่าแกะเอ้ย
อยากกินไก่จังโอ้โหคิกเกอร์มินี่ได้เนื้อไก่มาด้วยอ่ะแล้วก็มินี่ได้ขนไก่มาด้วย
ฉัน ฉันได้เนื้อวัว
อี ถ้าไปเอาไปสุกน่าจะอร่อยกว่านี้อีกนะ เข้ามาตรงที่ห้องใต้ดินนะ
อือ แต่จำทางเริ่มไม่ได้ละ
อืม อยู่ คิกเกอร์คิกเกอร์ต้องอยู่ใกล้ๆห้องใต้ดิน
ไปขุดไปขุดถ่านมาก่อนเดี๋ยวกำลัง
คิกเกอร์ คิกเกอร์ขุดฐานมาให้ด้วยนะ
อืม
คิกเกอร์มินี่คิดว่าคิกเกอร์รีบๆสร้างอาวุธดีกว่า
ชึบก็ยังไม่มีวัตถุดิบบามินี่ไม่ช่วยอะไรเลย
นี่ก็มินี่เลยเป็นคนคนคราฟอย่างเดียวไงนี่มัน
โอ้ไรประโยชน์ ไปช่วยไปตัดต้นไม้หน่อยก็ได้ ตอนนี้เราต้องวิ่งไปหามินนี่
เออ อืม เอาไม้มานี่เอาไม้มานี่
มีแค่ไม้อันเดียวเองอะ
มานี่มานี่เหรอมินี่นะครับ
มันมีแค่อันเดียวโอ้พูดไม่รู้เรื่อง
ไม่เป็นไร ครับได้แค่เดียวก็ได
พูดไม่รู้เรื่อง ตอน้นี้ก็มีขนแกะสองอันแล้ว สร้างเตียงนอนได้แล้ว
คิกเกอร์มันต้องใช้ขนแกะสองอันน่ะเลยสองอันแล้วอ่ะคิกเกอร์
อือฮึเดี๋ยวไปหาก่อน
มันต้องใช้ขนแกะสองอันน่ะ
เรามันต้องใช้ของคนแกะหกอันถึงจะสร้างสองเตียงได้
What คิกเกอร์ทำยังไงดี
มินี่ต้องไปหาเหล็กมาก่อนนะ มินี่อยู่ใกล้ห้องใต้ดิน มินี่ก็ไปหาเหล็กสิ อย่าทำตัวไร้ประโยชน์
โอเค
เหล็กมันจะเป็นสีไข่นะ
จริงเหรอ
ใช่สีไข่
คิกเกอร์คิกเกอร์เอาขนนกไปไหมเอาขนไก่ไปไหม
ไม่ไร้ประโยชน์
สามารถมีประโยชน์ด้วย
ครับ
เฮ้ยโคโคแมงมุม
ฆ่าเลยฆ่าเลย มินี่มีดาบอยู่ไม่ใช่เหรอ
มานี่เลยเจ้า เฮ้ยมันแหลกแหลก
ครับ ขวาน
แหลก มันแหลก ไม่ มันแหลก
เจอ ต่อไปก็ ครับ
คิกเกอร์มันนี่ข้ามมันไม่ได้อะ
เออ ก็ไม่ต้องฆ่า
ก็มินี่ได้เลเวลมาด้วยอ่ะ คิกเกอร์มินี่ได้เชือกมาด้วยอ่ะ เอาเชือกหล่นหายไม่เป็นไร
อือหือ ตอนนี้ทิกเกอร์ครับไฟได้แล้ว
ให้คิกเกอร์วางไฟเลยนะ
อือหือ
วางไฟวางไฟ
เดี๋ยวเขาขี้ดินไปทิ้งก่อน
คิกเกอร์มินี่ขออยู่ใกล้คิกเกอร์คิกเกอร์คิดว่าเขาได้ยินมินนี่ไหมอ่ะ
ก็ได้ยินอยู่แหละ โอ้ แล้วมินี่จะพูดทำไม ก็พูดดังๆเองสิ
เอาเด็กออก
โอ้โห แปลว่าฉันจะต้องเด้งใช่ไหม สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ นะ
ทำไมอ่ะ
คุณน่าจะมันสิบเอ็ดนาทีแล้วมินนี่ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละครับ ว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย ไปติดตามกันคลิปหน้าใช่ไหมมินนี่
ใช่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ see you tomorrow นะคะ บ๊ายบาย see you.
บ๊ายบายเฟียว